ต่อจากคลิปก่อนเรามาพูดในมุมมองของตัวเมียพระราชทานกันบ้างค่ะ เมื่อคืนก่อนทุกคนก็จะเห็นตัวอย่างของเมียพระราชทานจากตัวคุณหญิงผ่องไปแล้วขึ้นชื่อว่าเมียพระราชทานถือว่ามีเกียรติแล้วก็ใหญ่ที่สุดในบรรดาเมียทั้งหมดแล้วค่ะ เพราะถึงแม้ว่าผู้ชายจะมีเมียอยู่ก่อนแล้ว ถ้าได้รับเมียพระราชทานมาก็จะต้องแต่งตั้งให้เมียพระราชทานเนี่ยใหญ่กว่าบรรดาเมียทั้งหมด ซึ่งนี่ถือว่าเป็นกฎหมายเลยค่ะ นั่นก็คือพระอัยการลักษณะผัวเมียค่ะ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกตราขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองนะคะ หรือว่าพศ หนึ่งพันเก้าร้อยหก ซึ่งกำหนดให้ผู้ชายเนี่ยสามารถมีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายได้หลายคนค่ะ และได้จัดลำดับของภรรยาไว้เพื่อสะดวกต่อการจัดระเบียบการปกครองภายในครอบครัว การกำหนดปรับเบี้ยชายชู้ ในกรณีที่เมียเนี่ยไปมีความสัมพันธ์กับชายอื่นค่ะ เพราะว่าในกฎหมายภรรยาสามารถมีสามีได้เพียงคนเดียว และการแบ่งทรัพย์มรดกของสามีนั่นเอง ซึ่งในครอบครัวทั่วไปนะคะ ก็จะจัดลำดับชั้นของเมียไว้สามลำดับค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง เมียกลางเมืองหรือว่าเมียหลวงค่ะ คือเมียที่พ่อแม่ฝ่ายหญิงมอบให้ฝ่ายชายค่ะ เช่นแม่หญิงกาลเกตค่ะ เพราะว่าในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสก็มีฉากตอนที่คุณพี่เดชเนี่ยพูดกับแม่หญิงกาลเกตไว้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องเมียกลางเมือง
ตัวอเจ้าจักต้องเป็นเมียกลางเมืองของข้า
สองเมียกลางนอกหรือว่าเมียน้อย คือเมียที่ฝ่ายชายรับมาเลี้ยงเป็นอนุภรรยาหรือว่าเมียน้อย จะมีอำนาจน้อยกว่าเมียหลวงค่ะสามคือเมียกลางทาสีค่ะ หรือว่าทาสภรรยา คือหญิงที่ทุกข์ยากค่ะ แล้วฝ่ายชายเนี่ยก็จะรับมาดูแลเป็นภรรยา ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทาสเมียค่ะจนมาถึงในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ได้มีการเลิกทาสนะคะทำให้ตัดคำว่าทาสออกจากคำว่าภรรยาเหลือแต่คำว่าภรรยาเฉยๆ ทีนี้ในบทที่ห้าของพระอัยการลักษณะมรดก มีลักษณะของภรรยาเพิ่มมาอีกสองประเภทค่ะ นั่นก็คือภรรยาอันทรงพระกรุณาพระราชทานให้ และภรรยาอันทูลขอพระราชทานให้ โดยกำหนดให้ภรรยาอันทรงพระกรุณาพระราชทานให้เป็นใหญ่กว่าภรรยาทั้งปวงค่ะ ส่วนภรรยาที่อันทูลขอพระราชทานให้จะมีศักดิ์เท่ากับเมียกลางนอกหรือว่าเมียน้อยนั่นเอง ใครชอบอัปเดตเกี่ยวกับสื่อบันเทิงหนังละครซีรีส์หรือว่าอนิเมะกดติดตามช่องฟิล์มแชร์ไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าฟิล์มมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังอีกเพียบเลยค่ะ